ตอนนี้ก็ยังเฮโตเนาะ ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับบรรยากาศสีสวยๆ เติบเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สาวปูก็อยู่ที่วัดบ้านห้วยยาง อยู่วัดบ้านเจ้าของเนาะ เพราะว่ามีงานอันเพิ่นสิมาทอดผ้าป่ามาจากเขตอื่นเนาะ เป็นบ้านศรัทธาหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากับสาวกุ้งได้มื้อนี้ค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มืดแท้
บ่ได้มืด มันครึ้มเนาะมื้อนี้ค่ะ
คือครึ้ม ครึ้มแดด ครึ้มแต่ว่าเนาะ
อากาศมื้อนี้เนาะ อบอ้าวแฮงเนาะ ครึ้มแฮงมื้อนี้ค่ะ
เบิดแล้วนะ
ฝนคือฝนสิตกแต่บ่ตกเนาะ หว่างเช้านี่ก็ไฟฟ้าดับเนาะ ไปลุ้นกันเลยว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ค่ะ ตอนนี้แม่ออกกำลังเตรียมพาข้าวยอขึ้นไปถวายเพลเนาะ มีต้น มีต้นนำเนาะ มีต้นมาถวาย ต้นเฮือนละต้นเนาะ นี่แหละ เอาเงินเหน็บใส่นี่เนาะ มีข้าวสารดอกไม้เนาะ ไปโหยอันฮับผ้าป่าหั้นแหละเนาะ สิแห่อ้อมอันนี้ละวะ สาวปูคิดว่าเนาะ หรือว่าสิแห่อ้อมกุฏิใหม่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ ตอนนี้สาวปูก็ได้น้ำหนึ่งแพ็คเนาะ น้ำแพ็คน้อย แล้วก็สิเอาขึ้นไปถวายอยู่วัดบ้านเจ้าของเนาะ แม่สาวปูถวายต่างหาก สาวปูถวายต่างหากเนาะ เพิ่นว่าน้ำ อันแผ่น้ำเฮือนคนละแพ็ค แต่ว่าสาวปูก็ได้แพ็คหนึ่ง กับครอบครัวก็แพ็คหนึ่ง สาวปูก็แพ็คหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งเลย
เอาเลย เอาละที่โมทนาเพิ่นว่าเนาะ
ได้หรือบ่
ได้เลย
เงินจาก 10,000 กีบ แล้วก็แม่ออกนอกน้ำหนึ่งแพ็ค น้ำหนึ่งแพ็ค แม่ออกนอกเนาะ หรือว่าเงินเนี่ยบอกเพิ่นใส่เนาะ 10,000 กีบ แล้วก็แม่ออกการ์ตูน เงิน 10,000 กีบ น้ำหนึ่งแพ็ค แล้วก็แม่ พร้อมด้วยครอบครัว
กูก็ได้เวียกเนาะ เอาไม้อันนี้ไปยายแบบไม้ดอกไม้แบบเหน็บเงินใส่เนาะ แล้วก็เก็บคืนเนาะ มีแต่ผู้สาวหลายๆ เนาะ หม่องนี้ก็สิเป็นแม่ครัวเนาะ แต่งกระตุกข้าว กำลังเข้ามาวัดบ้านห้วยยางแล้วเนาะ รถก็หลายคันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคันขนาดเนาะ สาวปูก็สิเอาไม้ไปยายเนาะ ไม้เหน็บเงิน
เพิ่นกะเตรียมมาคักแล้วเนาะ ออกแต่ต้นเพิ่นก็หลาย ເພິ່ນກໍຖືວ່າຄິດ
ອາກາດກະເປັນໃຈເຕີບເນາະມື້ນີ້ຫາ ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກເນາະ ແຕ່ມື້ນີ້ຫາໂປ່ງໃສດີ ຄຶ້ມໆຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ.
ເດີ ກະຕຽມລົງໄປເຮົາແຈກເດີບ້ານເຮົາ.
ກະຊິມີໝາກພ້າວຕ້ອນຮັບພ້ອມເນາະ.
ລົດລົງມາແລ້ວເອົາອັນນັ້ນຍ້າຍໃສ່
ບໍ່ພໍດອກເນາະ ໄມ້ນີ້ກະຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະ. ກຳລັງເລີ່ມແຫ່ເນາະ ສະປູກະຍ້າຍໄມ້ເຫຼືອອັນໜຶ່ງເນາະ. ເພິ່ນກໍຢູ່ນຳແມ່ພຸ້ນເນາະ. ສະປູເອົາບຸນມາຝາກເນາະ. ຕົວນີ້ກໍຍັງແຫ່ຕໍ່ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່ເນາະ. ເອົາຕົ້ນແຫ່ລົງໄປເນາະ. ແຫ່ອ້ອມສາມຮອບ. ໄຟດັບເນາະ ກໍເລີຍລັ່ນແຕ່ຄ້ອງເນາະ. ທາງນີ້ກໍຊິເກັບເງິນເນາະ. ນີ້ຄືແບບສະປູຖືໄມ້ ແລ້ວກໍໜີບໆເງິນ ແລ້ວກໍມີຄົນເກັບອີກເນາະ.
ຫອມເອເນາະ ບາດນີ້ເນາະ. ແຫ່ມາແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍເອົາຜ້າປ່າຂຶ້ນວັດແລ້ວ ບາດນີ້ຂຶ້ນຫໍແຈກເນາະ. ຫຼາຍຄົນເລີຍເນາະ ຫຼາຍບ້ານເນາະ ຫຼາຍສັດທາ. ອັນນັ້ນກໍຄືກອງບຸນເນາະ ເພິ່ນກໍມາຖວາຍເລີຍ ຜ້າປ່າເນາະ. ຄົນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ຍົກຂຶ້ນຊະລະ.
ຄົນກໍບັກຫຼາຍໆເນາະ. ສາວປູກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນມາ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເນາະ. <laughs> ເປັນໃດ ເປັນໃດຄວາມຮູ້ສຶກ? ຮ້ອນຫຼືໜາວ?
ອີ່ມເຂົ້າ. ເອົາ
ແນມມາ.
ເອົາໂລດ ທຳໄມຢາກ
ບໍ່ກ້າເອົາແລ້ວ ຢ້ານແບບ ບັນຍາກາດພາຢູ່ເທິງເນາະ ເທິງກຸຕິ ໂອ້ ຄັກຂະໜາດເນາະ. ແລ້ວເບິດແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບສາວປູຂໍຢຸດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວປູເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປນີ້ເດີ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.